ป่านะคะหลังจากนั้นนะคะก็เหนื่อยเหนื่อยแล้วแต่ก็นั่งพักอยู่ตรงเกาะนะคะพระศรีสุวรรณนะคะนั่งกับพระอภัยมณีนะคะนั่งเกาะกันนะคะสองพี่น้องนะคะจากนั้นพระอภัยมณีก็บอกว่า พี่จะเป่าปี่ใครเครียดพักผ่อนนะ ทันใดนั้นนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรจับปลากินอยู่ จับปลากินอย่างอร่อยอร่อยในทะเล โอ้โหได้ยินเสียงปี่ ซึ่งไพเราะมาก เกิดความสงสัยปี่นี้ใครหนอเป็นคนเป่าติดตามเสียงปี่ไป นางยักษ์ก็ได้โอ้โหมอง โอ้รู้แล้ว ท่านเป็นผู้ชายรูปงามเหลือเกิน ทำให้นางยักษ์อยากได้มาเป็นผัว โอ้ เจ้าต้องเป็นผัวข้าให้ได้ ทำไมรูปร่างช่างงามเช่นนี้ จากนั้น นางยักษ์ก็เกิด ตัณหาอยากได้พระอภัยมณีมาเป็น ผัว จากนั้น นางผีเสื้อสมุทรตัดสินใจ เอาไปจู่โจมอุ้มพระอภัยมณี เจ้าต้องเป็นของข้าเจ้าต้องเป็นผัวของข้า ไม่ยอมไม่ยอมข้าไม่ยอมปล่อยข้าเดี๋ยวนี้แต่ว่าผีเสื้อสมุทรไม่รอช้า พาไปเข้าในเกาะแห่งหนึ่งเรียบร้อย หลังจากนั้นพระศรีสุวรรณตื่นขึ้นมา เสด็จพี่ เสด็จพี่พระอภัยมณีหายไปไหน เสด็จพี่พระยาค่ะ ตายแล้วข้าต้องรีบกลับไปอาสม พระราศีให้ท่านได้ช่วยเหลือดีกว่าโอ้ท่านก็วิ่งไปถึงพระราศีพระยาค่ะตอนนี้พระอภัยมณีหายไปไม่รู้ไปไหนโปรดช่วยเหลือ ลูกให้เถิด จากนั้น พระราศีก็ได้ นิมิตนะคะม้านิลมังกรให้สุสาครได้ไปช่วย และก็เล่า อาสมว่าอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งกับนางผีเสื้อสมุทรไหนๆก็เสกม้านิลมังกรมา พระราศีบอกว่าเจ้าม้านิลมังกรเป็นม้าวิเศษเจ้าพระสุสาคร และนางเงือกเนาะไปช่วยพระอภัยมณีมาจากเกาะให้ได้นางเงือกก็ล่วงหน้าบอกพระอภัยมณีมาก่อนว่าลูกมาช่วยแล้ว นางเงือกไม่ยังช้านางเงือกวิ่งเลยว่ายน้ำไปเลยว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำถูกชีวิตตามหา มีผลค่ะ นางเงือกได้เจอถ้ำแล้วโอ้เจอถ้ำแล้วนี่แหละถ้ำที่พระอาจารย์บอก โอ้เสด็จพี่เจอเสด็จพี่แล้วพระอภัยมณี เจอพระอภัยมณีแล้วลูกกำลังขี่ม้ามังกรมาช่วยเรา โอ้พระอภัยมณีบอกว่า
ปีลืมปี
และเจอเจ้านางเงือกซึ่งเป็นเมียสุดที่รักของข้ากอดหน่อยขอกอดหน่อย โอ้
ตายแล้ว
หลังจากนั้นพระอภัยมณีหาวิธีเป่าปี่เพื่อจะให้นางยักษ์กลับ หลังจากนั้นนางยักษ์ได้ยินเสียงปี่และพระอภัยมณีเป่าก็มีเสียง ปวดหัวแล้วก็แน่นอกถึงพระสวามีไม่อยากให้จากไปมันทรมานอะไรอย่างนี้โอ้ หลังจากนั้นนางยักษ์ก็ได้ล้มลงสิ้นใจและพระอภัยมณีไป ไปที่อาสมไปเลยขี่ม้ามังกรสามคนไปเลย ละครเรื่องนี้ก็จบลงค่ะ
สุดยอด